นี่เฮามาเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะนี่มากับคุณแม่คือเก่าค่ะ แม่สวัสดีค่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะค่ะให้
ดีค่ะ
สาวรัดน้ำเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือเก่าบ่ค่ะ ไปค่ะไปรุ่นน้ำกันค่ะไปคุณแม่เฮาลุย
ได้มันมาเลยค่ะ หมานบ่หมานก็มาอยู่นำกันเด้อจ้า
คุณแม่ร้อน คุณแม่เรามันค่ะ ชวนเขาป่าหาเห็ดน้ำกันเด้อค่ะลุยๆค่ะ มาค่ะพี่น้องเฮา พอเห็ดมันปูเฮาก็ลุยเก็บก่อนๆเลยค่ะปลาเห็ดมันปูมันจะดอกงามๆค่ะ แต่ดอกสวยๆ ดอกงามๆ จนแม่เฮากำเอากำเอา โอ้เต็มกำมือหนึ่งเลยป่ะ พี่น้องเห็นมันปูมันแต่ดอกงามๆค่ะดอกสีส้ม เห็ดมันปูค่ะพี่น้องอันนี้เห็ดอัน มันปูแต่ละปลากับบ่คือกันเนาะอันนี้เป็นสีเหลืองค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูอันนี้จะดอกสีเหลืองๆจังซี่ค่ะ ฮะ ได้ยินเสียงอยู่ทั้งคุณ แต่ดอกสวยๆ อ่าหนึ่งดอกเก็บเลยค่ะ สวยๆสีสวยงามมากเลยนะ อืม อืม
อืม
เก็บเลยค่ะคุณแม่เป็นปลาเลย โอ้ยุงก็หลาย นั่นนะ
อืม
โอ้เป็นปลาเลยพี่น้องว่ามันนั่นดอกอันอีหยังก่อ ว่ามันดอกไม้ อ้วน
อืม อืม
อืม เห็ดมันปู
อืม
นี่ค่ะพี่น้องคุณแม่แล้วพอเห็ดปวก เห็ดปวกอะไรคะคุณแม่โอ้ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ ปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกเห็ดปวกอืม นี่ไงได้เดียว คุณแม่เคลียร์ดินออกอย่างดี พี่น้องเห็ดเฮา ปลาเห็ดมันปูค่ะ โอ้เต็มเลย ที่เฮาแนมเห็นนะคะเหลืองๆสีส้มสี อ่อนๆ นี่ค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง ตูมันกำลังสิขึ้นนะคะ เห็ดเพิงเขากำค่ะพี่น้องใส่เบิ้งสองกำเลย สวยๆค่ะ มันปูโอ้ดอกสวยๆค่ะพี่น้อง งามๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะคุณเมียแล้ว ออกจากป่าแล้ว ออกจากป่ากันแล้วค่ะค่อยๆขึ้นเด้อค่ะคุณเมีย ออกจากป่าแล้ว ว่าป่านค่ะพี่น้องหิวข้าวแล้ว พุ่น ตัวนั้นก่อนเรายางน้ำหนาไปเถอะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้เฮากะ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ เฮากำลังเดินทางออกจากป่าไป ไปกับคุณแม่เฮาเมียบ้าน บ๊ายบายท่านผู้ชมเลยค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามเนาะค่ะ